สวัสดีทุกคนนะครับ ทีนี้ก็มาเจอกัน นะวันนี้เรามาเจอกันด้วย ภารกิจลับสุดยอด แล้วก็เรื่องเป็นเรื่องที่ดี พี่ได้ทำหนังสือ นะหรือชีตเนี่ยเรื่องมนตราพหุนามคือจริงๆมันคือเรื่องพหุนามนะ เป็นเรื่องพหุนามแต่มันเป็นเรื่องของพหุนามที่มีมิติลึกซึ้งหลายเรื่องในข่าวนี้ แล้วพี่จะพยายามสรุป ตั้งแต่ ง่ายที่สุดไปจนถึงยากที่สุดสรุปมาประมาณสัก160กว่าหน้าโดยประมาณแล้วก็สักประมาณสัก9ชั่วโมง10ชั่วโมงเป็นมีวิดีโอคลิปการสอนด้วยนะ ทีนี้ก็จะให้น้องดูว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับคณิตศาสตร์อื่นๆหลายเรื่องมันก็เลยมีความ จำเป็นที่จะต้องทำเรื่องนี้แล้วน้องบางคนก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้มีหลายคนที่ สอนข้าม แล้วก็หลายคนที่ยังไม่รู้นะพหุนาม อันนี้เป็นแค่เลเวลพี่จะมองว่าเป็น01 101 เบื้องต้นนะจริงๆถ้ามันจะมีถัดจากนี้อีกถ้าน้องชอบก็ บอกเล่า90กันนิดนึงนะครับนี่ก็มาดูว่าพหุนามที่พี่จะพูดเนี่ยพี่มีปกพหุนามเป็นประมาณนี้ นะพหุนามมีทั้งหมด3ปก1นะ2นะแล้วก็3โอเค นี่นะปกที่1คือบางคนพี่ทำ3ปกเพื่อให้น้องเลือกเลย3ปกนี้เลือกเลยว่าชอบปกไหน1นะ2แล้วก็3ตรงนี้พี่เรียกว่าเรียกว่าอะไร black book ก่อนมันมีสีดำเยอะ ตรงนี้ก็เป็นพหุนามมนตรา นะเหมือนปกนางฟ้าอันนี้เป็น The Moon ก็จะมี The Moon ข้างหลัง นะ ก็มาดูปกพหุนามคือน้องเลือกได้เลยนะครับชอบปกไหนก็บอกพี่ว่าคือตัวข้างในอ่ะ160กว่าหน้านะ160กว่าหน้าเนี่ยมันแต่แบ่งออกเป็น3ปกคือบางคนบอกชอบแบบชอบอย่างนี้บางคนก็แบบชอบ ทรงนี้ บางคนก็แบบชอบแบบนี้ก็เลือกที่ชอบพี่เลยทำให้3ปกเลยเพราะเป็นอีบุ๊ก แล้วถ้าน้องคนไหนที่แบบสนใจก็คือบอกพี่ได้ว่า น้อง ชอบแบบไหนบางทีอาจจะรวมๆ pre-order กันไว้แล้วเอาจะมารวมเล่มแล้วสั่งเป็น paper ได้อ่ะทีนี้มาดูกัน ในพหุนามมนตราของเราเนี่ยนะจะมียันที่ซ่อนอยู่ มียันที่ซ่อนอยู่จริงๆก็คือเขียนเป็นกำลังใจให้น้องน้องดูอันนี้พี่เขียนลงมาในนี้ก่อนเลยนะ ก็มาดูนะครับ มาดูนะพหุนาม ที่พี่ทำให้น้องดูเนี่ย ดูนะ ในนี้ซ่อนปกทุกปกนะจะมี พี่จะเรียกว่าอะไรดีอ่ะพี่อยากจะเรียกว่า ยัน ที่ช่วยให้น้องจำได้ อันนี้นะเป็นเนื้อเรื่องของมันมี6แถว1 2 3 4 5 6นี่นะมีคำว่าพหุนามอันนี้ซ่อนอยู่พี่บอกเลย อันนี้เป็น ผลต่างกำลังสองหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะเดี๋ยวมีขยายใหญ่ให้ดูนะและดีขึ้นตรงลงทะแยง ขึ้นตรงลงทะแยงคืออะไรเดี๋ยวมาดูกันแล้วก็มีวงกลม วงกลมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม และนี่ก็เป็น พหุนามตาทิพย์โอ้โหนี้ใส่สีแดงเลยภูมิใจนำเสนอ พหุนามตาทิพย์คือน้องจะเห็นคำตอบของพหุนามโดยที่น้องแทบจะชำเลืองแล้วตอบภายใน3วินาที4วินาที นะ คือ เราได้ดักทางไว้หมดแล้วแล้วก็สุดท้ายคือกำลังสองสมบูรณ์นี่เห็นไหม หน้ากำลังสองนะ บวก หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองในกำลังสองสมบูรณ์เห็นไหมพี่ก็เลยสรุปทำเป็นยันมาให้น้องดูเผื่อว่างๆน้องก็แบบ เอามานั่งเขียนรูปเล่นเพื่อจะทบทวนสูตรตัวเองเห็นไหม ทุกเรามีความหมายในทุก มิติ แต่ถ้างานนี้น้องดูนะ ดูนะดูนะนี่ ลบ b บวกลบ b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a นี่ก็เป็นสูตรในพหุนาม เห็นไหมนี่หน้ากำลังสองบวกลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองเป็นสูตร อันนี้ผลต่างกำลังสองหน้าลบหลังหน้าบวกหลัง อันนี้ลบ b ส่วน a นี่ เป็นยันที่สรุปไว้ให้น้องๆแล้วพี่กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดชอบนะบอกพี่ รวมๆกันเดี๋ยวทำเป็นเสื้อยืดเลยเอายันนี้มาเขียนลงไปในเสื้อยืดเพื่อน้องจะได้แบบเห็นตลอดเวลาน้องก็จะไม่ลืมเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยคือพหุนามนี่นะพอพระพอพานะปุนะ นอหนูนะสระอาเห็นไหมทุกมิติอ่ะ ทีนี้ ก็มาดูต่ออ่ะ คือทุกปกเนี่ยพี่จะทำแบบนี้อยู่ละ โอเคอ่ะ ทีนี้ ก็จะมี คำนำของปกนี้ด้วย Black Book อ่ะดูเลย นะ คำนำของอภิอ่านให้ฟังหน่อยหนึ่งน้องจะได้แบบ ให้รู้ว่า มนต์ดำแห่งพหุนามเหล่านี้จะพาเจ้าดำดิ่งสู่โลกใช่ไหมสู่โลกคณิตศาสตร์ที่ไม่อาจหวนคืน ข้าขอให้เจ้าจงมีพลังในการแก้โจทย์มีสุขที่ได้ทำคณิตศาสตร์ทุกลมหายใจ เจ้าจะถวิลหามนต์มืดแห่งการคำนวณเจ้าจะทำทำและทำทำในสิ่งที่ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน เจ้าจะค้นพบวิถีแห่งคำตอบ เลือดของเจ้าจะเข้มดังกำลังสามสมบูรณ์ลมหายใจเจ้าจะผันแปรดังผลต่างกำลังสอง วิญญาณเจ้าจะแกร่งดังปราณจะถ่ายเท ดังขึ้นตรงลงทะแยง นี่คือคำนำของปกแรกก็เรียกว่า Black Book อ่ะทีนี้น้องมาดูปกนี้ อันนี้จะเป็นยัน6แถวเหมือนกันนะส่วนอันที่3เป็นพหุนาม เวทพหุนามบนตา6แถวซึ่งพี่เรียกว่า The Moon เห็นไหม ก็จะมียันอยู่ตรงกลาง ก็จะมีคำนำนะ เพื่อให้น้องเป็นกำลังใจให้น้องทุกคน ดวงจันทร์สีเลือดขอสาปให้เจ้าจงมีเลือดแห่งคณิตศาสตร์ลมหายใจแห่งการคำนวณ ญาณแห่งการแก้โจทย์ปัญหา หากแม้นว่าเจ้าจำต้องเดาก็ขอให้เดาคำตอบเดาวิธีการเดาตัวเลขถูกต้องทั้งสามโลกธาตุ สามปก นะ ปกแรกนะปก Black Book ปก มนตรานะแล้วก็ปก The Moon แล้วนี่ก็ยันพี่ขยายอันนี้ข้างในนี่ยันขยายให้ดูนะขยายให้น้องๆดูเห็นไหม มีความหมายนะในนี้เห็นไหม อันนี้ก็สูตรนะนี่ก็สูตรนะ นี่ก็สูตรเห็นไหม นี่ก็สูตร และนี่ก็สูตร แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะ แต่ก็อะไรนี่ก็ใช่อันนี้พี่ให้ดูหน่อย พี่มีความต่างของยันเหมือนกันนะ อันนี้จะเหมือนกันใช่ไหม สูตร กำลังสองหาใช่ไหมอันนี้คุ้นไหม อันนี้ผลต่างใช่ไหมและอันนี้กำลังสามเห็นไหมอันนี้เป็นเว็บนะ www แล้วก็ sosat.com อันนี้1 3 3 1มันคือสัมประสิทธิ์ไง เดี๋ยวน้องไปดูในคลิปน้องจะเห็นว่า1 3 3 1คือสัมประสิทธิ์อะไรแล้วหายังไง แล้วเอาไปใช้ยังไงน้องจะเห็นหมดโอเคไหม และนี่นะ ยัน ซึ่ง อ่ะน้องดู นี่ ยันพหุนามพี่ก็จะอธิบายให้ดูนะนี่คือ ผลต่างกำลังสองนะเนี่ยน้องไปดูผลต่างกำลังสองก็หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็หน้าบวกหลังหน้าลบหลัง อันนี้ขึ้นตรงลงทะแยงเดี๋ยวน้องจะเห็น อันนี้วงกลม สี่เหลี่ยมใช่ไหม อันนี้ตาทิพย์อันนี้ที่บอกซ้ำไปแล้วนะนี่เห็นชัดๆนะตาทิพย์ คือ น้องจะเห็นคำตอบหรือเดาคำตอบได้ อันนี้กำลังสองสมบูรณ์นะ ย้ำอีกทีนะกำลังสองสมบูรณ์ก็หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง นะครับ อ่ะทีนี้ก็มาดูรายละเอียดของพหุนามนะ คือพหุนามเนี่ย มันมีความมีมิติที่ไปซ้อนกับคณิตศาสตร์เรื่องอื่นๆอีกไม่น้อยนะซึ่งในหนังสือเล่มนี้พี่ก็จะสอน น้องหลายเรื่องคือตั้งแต่ความหมายของพหุนามนะแล้วก็เรื่องเลขยกกำลังนะดีกรีนะพูดเรื่องสัมประสิทธิ์พูดเรื่องยกกำลังนะ พูดเรื่องเอกนามอันนี้ต้องพูดแล้วก็พูดเรื่อง operation ก็คือการบวกลบ บวกลบคูณหารพหุนามแล้วในหารนะพี่จะสอนหารยาวสอนหารสังเคราะห์ มีเศษเหลือด้วยนะ แล้วพี่ก็จะไปสอน สมการทั่วไปใช่ไหม ax กำลังสองบวก bx บวก c ซึ่ง สมการนี้สามารถ เข้าไปใช้เชื่อมกับพาราโบลาได้ก็จะไปหาเรื่องจุดวกกลับทั้งค่า x ค่า y ได้ แล้วในการแยกตัวประกอบของดีกรี2เนี่ยมันจะมีที่แบบใช้สูตรใช่ป่ะใช้สูตรได้หรือใช้สูตรคือลบ b แบบสูตรสำเร็จเลยสำเร็จจริงๆหรือเป็นสูตรพวกหน้าบวกหลังกำลังสองสมบูรณ์หรือเป็นผลต่างกำลังสองเนี่ย อันนี้ก็จะมีแล้วพี่บางทีพี่จะเสริมเทคนิคบางอย่างไปให้แล้วก็พูดถึงเรื่องสัมประสิทธิ์ให้ด้วยนะคือไม่ได้ให้น้องท่องอย่างเดียวพูดถึงเรื่องทวีนาม คือสัมประสิทธิ์เนี่ยการหาค่า1 3 3 1เนี่ยจนสุดท้ายเนี่ย a บวก b กำลัง n เนี่ยหายังไงและสุดท้ายประโยชน์ข้างเคียงของพหุนามนะก็คือการที่เอามาใช้ กับเส้นตรงกับตรีโกณกับฟังก์ชันเนี่ยเราอาจหาความชันแคลคูลัสอะไรอย่างเงี้ยนี่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องจะได้พบ หรือได้เห็นประโยชน์ของพหุนามเยอะตั้งแต่ ระดับ ง่ายไปจนถึงยากที่สำคัญนะมันมีโคตรโกง มีโคตรโกงพหุนามซึ่งพี่ได้สังเคราะห์ออกมาให้น้องใช้ คือน้องเห็นคำตอบแล้วน้องแทบจะเห็นโจทย์แล้วแทบจะเดาคำตอบได้เลยอ่ะทีนี้น้องมาดูอันนี้ นี่คือ guideline ของทั้งหมด นี่คือ guideline ของพหุนามทั้งหมดนะ มีการเนี่ยซึ่งเป็นการแยกตัวประกอบนะซึ่งเป็นหัวใจของพหุนามทีเดียวมีดึงตัวร่วมนะ1นะ2มีการแยกแบบ2วงเล็บ มีการแยกตัวประกอบโดยใช้สูตรผลต่างกำลังสองนะเห็นนะ3นะแล้วก็4 มีการแยกกำลังสองสมบูรณ์ซึ่งจะแบ่งเป็น1เป็นการใช้สูตรเพียวๆเลยนะเพียวๆเลยนะกับ อีกอันหนึ่งคือ 4.2 คือกำลังสองและผลต่างซึ่งตรงนี้มี หลายคนที่พูดแล้วไม่ได้อธิบายลงลึกแต่พี่ลงลึกทั้งหมด แล้วมันก็มี5นะ โดยใช้สูตรกำลังสองคือเป็นสูตรจริงๆเลยสูตรที่แบบ น้องเอาไปใช้อะไรเห็นปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ต้องคิดอะไรเลยแล้วก็6ไอ้พวกกำลังสูงกว่า2นี่พี่ให้ดาวไว้กำลังสูงกว่า2ก็กำลัง3ผลต่างกำลัง3กำลัง3สมบูรณ์เนี้ย น้องก็เอาไปใช้รวมทั้งถึงวิธีการสอนที่เป็นสัมประสิทธิ์ มาขยายดูกัน ก่อนน้องจะไปดูว่าทั้งเล่มเป็นยังไง น้องจะได้รู้ว่าเฮ้ย พี่จัดเตรียมจัดทำมาเพื่อความกระชับ ทั้งหมด ดูนี่ มา เห็นไหม ดึงตัวร่วมให้ดูกันจัดๆดึงตัวร่วมไม่มีอะไรบอกเลยไม่มีอะไรแต่ว่าต้องอธิบายเพื่อความเขาเรียกอะไรแก่นแท้ สีเหลืองดีไหมไม่ดีสีนี่นะเพื่อถึงแก่นแท้นะ การแยกตัวประกอบแบบผลคูณ2วงเล็บพี่ก็จะมีอะไรมีตรงกลางเนี่ยหามาได้ยังไง ใช่ไหมตรงกลางหามาได้ยังไงใช่ป่ะข้างท้ายเนี่ยเกิดจากผลคูณคูณกันตรงกลางบวกกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ก็ทำให้ดูแล้วพี่ทำหลายข้อหลายอย่างนะ แล้วก็มีอะไรการใช้สูตร ผลต่างกำลังสองนี่หน้ากำลังสองเนี่ยหน้าลบหลังหน้าบวกหลังนี่นะ ละเอียดเลยนะแล้ว4ดิอันนี้เน้นย้ำว่าที่อื่นน่าจะไม่ลึกเท่าเราแล้วไหม เราอธิบายกระชับสั้นและตรงนะนี่ไง เราเป็นกำลังสองสมบูรณ์แบบ เพียวๆ เสร็จแล้วเราจะมาแยกกำลังสองและผลต่างเพราะน้องเห็นปะมันมีชุดหน้าเนี่ยที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์คือกลส และชุดหลังเนี่ยพยายามทำเพื่อให้เป็นผลต่าง เนี่ย เราเห็นโชว์ให้เห็นเลยว่าเขาพยายามทำโอเคปะ แล้วก็ไปเท่าไหร่ไป5ปะ4แล้วนะ5นี่นะสูตรกำลังสองเนี่ย ไม่เพียงแต่พี่ใช้สูตรให้น้องดูนะพี่ยังอธิบายอีกแล้วว่าไอเนี้ยถ้าน้อยกว่า0คืออะไรมากกว่า0คืออะไร เห็นไหมเท่ากับ0คืออะไรแล้วก็แทนตัวเลขให้ดูแล้วก็บอกจุดแข็งจุดอ่อนของมันว่า มันดีตรงไหนมันจะพลาดตรงไหนได้ แล้วก็6กำลังสูงกว่า2โอ้โหอันนี้มันมาก นะย้ำนะมันมากโดยเฉพาะ มี a บวก b กำลัง n เนี่ยทำให้ดูหลายข้อ เนี่ยนะสูตรเห็นไหม น้องจะเห็นทุกอย่าง นะครับแล้วก็ น้องจะได้ติดตามหนังสือเนี่ยพี่บอกเลยนะ160กว่าหน้า9พี่สอน9ถึง9ชั่วโมงถึง10ชั่วโมงเกือบ10แหละ9ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณนะ น้องจะเห็นทุกอย่างเกี่ยวกับพหุนามทุกมิติทุกมุมมองฉะนั้น อย่าช้านะครับ รีบนะเพราะว่า วันเวลาไม่เคยรอใครนะครับผมแล้วหวังว่า เราจะได้เจอกันอีกในซีรีส์อื่นๆซีรีส์2ซีรีส์3ก็ถ้าชอบใจก็สั่งจองไว้ได้แล้วก็พูดคุยกันพี่มีเพจด้วยนะก็ทิ้งไว้ในนี้ก็ติดต่อตามนี้นะครับขอบคุณมาก ถามว่า พี่ มีแท็กติกแล้วเหนือกว่าแท็กติกคืออะไรก็คือโกงนั่นแหละคือมีสูงกว่าเมื่อกี้อีก โกงหนักกว่าเมื่อกี้อีกขอบอกคือโคตรโกง คือโคตรโกง โคตรแม่งโกงด้วย ขอบอก โกงข้อสอบพหุนามเลยจ้ะคือโกงเลยคือแบบลักไก่ หรืออาจจะพูดให้ภาษาให้มันดูสวยหรูหน่อยพี่เคยบอกว่า ขั้นตอนของคณิตศาสตร์ก็คือ basic ใช่ป่ะสูงกว่า basic ก็คือเทคนิค ถูกไหมแล้วสูงกว่าเทคนิคก็คือ tactic ใช่ไหม tactic ก็คือลูกเล่นแพรวๆอ่ะ ใช่ไหม ต้องมองว่าเป็น tactic ก็ได้นะพูดให้มันดูแบบนั่นๆหน่อยแต่เราก็มองว่าเป็นการโกงก็ได้โกงรูปแบบหนึ่งแต่มันทำได้ไงเราไม่ได้ไปลอกใครไงโอเคป่ะอ่ะน้องดูนี้ไม่ต้องมองเลยถูกไหมมันใช้ลบ b ส่วน a เป็นอะไรลบ b ลบ19ส่วน a ตอบลบ19ส่วน6แอบชำลองชำเลืองมอง ถูกไม่ถูก ดูย้อนขึ้นไป โอ้โหแหมเอ้ยแหม ถูกไม่ถูกถูก โกงไหมโกงโคตรโกงเลย คือคุณใช้เวลา3 second วินาที1 2 3เอาพี่บอกว่าจริงๆคุณมองแล้วตอบได้เลยไม่ถึงเนี่ยคุณมองอย่างเงี้ย ปึ้งเนี่ย1 2ตอบลบ19ส่วน6คือถ้ามองในไอ้วิธีนี้นะ ไอ้วิธีผสมแบบนี้เนี่ย พี่ถือว่านี่เป็นมนตราพหุนามเลยนะ เป็นเวทระดับ ไม่ใช่ระดับพื้นๆเลยนะ เป็นอาถรรพ์เวทของพหุนามเลยขอตั้งชื่อให้มันตอนนี้ก่อนเลยนี่เป็นระดับเป็นเวทพหุนามเลย พหุนามนะ นี่ เป็นระดับ ไม่ใช่พื้นๆนะเป็นระดับ เวทชั้นสูงทีเดียวนะ นี่เวทชั้นสูงเลย อยากจะตั้งชื่อให้มันนะ ใช่ไหมเพราะว่าเวลาคุยกันจะได้แบบโหนี่แบบ เดี๋ยวตอนท้ายๆพี่จะมี อะไรนะ พหุนามตาทิพย์หรือเนตรทิพย์พหุนามนะมีเอาไว้โกง ข้อสอบ1ไป2ไป3โอเคป่ะ1 2 3หมด step 1 2 3 1 2 3เอาเต้น1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเคป่ะเห็นไหม1 2 3โอเคไม่ได้ครบ1 2 3นี่แบบหมุนตัว1 2 3หมุน1 2 3หมุน1 2 3โอเคนะ ใช้ได้ใช้ได้มีความมันมีความมัน ก็ มาดู step dance กันนะนอกจากรู้จักเวทพหุนามแล้วมี step dance ให้อีก คืออย่าลืมตะกายดาวลงมาต้องมีตะกายดาว เว้ย1 2 3หมุนเพราะดาวเนี่ย หมุนไปทางไหนก็ยังเป็นดาวอยู่โอเคไหม1 2 3 1 2 3หมุน ดาวให้มาหมุนลงมาตึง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 1 2 3หมุน1 2 3หมุนหมุนลงมาหมุนลงมา work work dancing dancing ก็มีความรู้สึกมาเป็น step dance เนี่ย1 2 3หมุนหมุนก็หมุนลงมาหมุน1 1 2 3หมุนหมุนดาวเฮ้ยนี่1 2 3หมุน step dance นะ1 2 1 2 3หมุนหมุนลงมาหมุนลงมา1 2 3หมุนหมุนลงมาโอเค ทำเป็นท่าไม้ตายเหมือนเขาซ้อมกันอะ แค่น้องมองด้วยตาเนี่ยอาจจะแบบตัด choice ออกได้ก็ได้ b กำลัง2ลบ 4ac เนี่ยถ้าเกิดเท่ากับ0นะมันจะมีคำตอบหนึ่งหรือเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้ root 9ลบ40มันน้อยกว่า0ป่ะ มันเนี่ยมันไม่มีคำตอบ มันต้องทำแล้ว เห็นป่ะดีเนาะ คือเห็นปุ๊บ ก็ ช่วยอะไรได้เยอะไม่งั้นน้องจะมานั่งแบบเอ๊ะข้อนี้แยกเป็น2วงเล็บยังไงเนาะอะไรเงี้ยนึกออกไหมแยกยังไงเนาะแยกยังไงเนาะคิดอยู่ชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงเสียเวลาไปทำข้ออื่นเถอะและที่สำคัญ เดี๋ยว เนี่ยตอนนี้อย่าได้พลาดเชียว ไปเข้าห้องน้ำห้องท่าให้ดีมาเจอกันที่การโกงข้อสอบพหุนาม นี่เรื่องนี้ยาว นะเดี๋ยวเจอกัน น้องใส่ A เป็น1 B เป็น7 C ไม่ต้องมองไม่ต้องมองเลยมองสายตามอง กลาดด้วยห่างตาแบบ จิ้มลิ้มจิ้มลิ้มกระดิกขนตาอันงามงอนมองแบบป๊าบป๊าบ A B มากระพริบตาสองทีปุ๊บปุ๊บตอบตอบ นี่เลย-7โกงไม่โกงอ่ะโกง เร็วไม่เร็วอ่ะเร็ว ชอบไม่ชอบชอบอะไรที่เรา save เวลาข้อนี้ได้เรา save เวลาข้อนี้ได้จากสมมติ2นาทีน้องยิ่งคิดเลขช้า3นาทีเหลือ10วิก็น้องเห็น-7ส่วน1มันก็-7ผลบวกคำตอบจบเลย ตรงกันด้วย โกงไหมโกงมากไหมมากก็โอเคปะโอเคเข้าใจไหมเข้าใจเห็นภาพเห็นภาพ ยอมรับยอมรับแต่ว่าถ้าเกิดน้องใช้ไอสายตาอันงามงอนปาดอะไรนะ ปาดอายแชโดว์ใช่ไหมกรีดให้มันดี ใช่ไหม น้องจะพบว่าปึ้งปึ้ง A เป็น1ธรรมดาที่ไหนโอเคป่ะล่ะ สุดสุด สุดสุดถ้าเกิดน้องมีความสนใจนะก็ ฝาก LINE ฝากอีเมลฝาก Facebook ฝากในเพจ บอกว่าให้พี่ทำเล่มถัดไปเพราะว่าจะมีแรงทำไหมก็อยู่ที่พวกเราช่วยกันเชียร์แหละมัน3วิถึงมาตอบ-3ส่วน2เฮ้ย3 second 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 วินาทีบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว ทำได้จริงๆ สุดยอด ใช่เปล่า ไม่ใช่แต่น้องถึงพี่ยังแบบว่าโลกนี้มันมีคนรู้อย่างนี้ด้วยเหรอ มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะล่ะ บ้าไปแล้ว แฟร์ไหมไม่แฟร์ โกงไหมโกงพี่ว่าโกง แต่สำหรับคณิตศาสตร์มันไม่ถือเป็นการโกงนะมันคือ tactic ที่น้องรู้ จริงๆก็มีที่มาที่ไปเยอะอยากจะอธิบายให้มันแบบ นะพี่คาในหน้านี้ไปก่อนมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟัง ก็ถ้าอยากจริงๆแล้วพี่ก็มีเรื่องจะเล่าเยอะนะ อยากเขียนเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น แต่ถ้าไม่มีคนแบบ ไม่สนใจมุมมองคณิตศาสตร์อะไรเงี้ยคือบางคนก็บอกว่ามันก็ไม่ได้ใช้ ก็ถ้าสนใจก็คือ ร่วมด้วยช่วยกันก็บอกพี่บอกว่าอะไรนะ pre-order ไว้แล้วก็ให้พิมพ์เป็นเล่มเก็บสะสมไว้ก็ดีเพราะตำราแบบนี้มันก็น่าจะมีไม่เยอะแล้วมันก็ทำเป็นรูปเล่ม ซึ่งไว้ใช้อะไรต่ออะไรได้เยอะแล้วก็ไว้ใช้อ้างอิงหรือเวลาลืมหรือเอาไว้สอนคนอื่นก็ ดี คำถามก็คือว่าพี่แหม แล้วยังไงอ่ะ แล้วยังไงอ่ะมาถามว่า พี่ เขาไม่ได้อยากหาผลบวกคำตอบอ่ะ แล้วพี่จะรู้ไปทำไมไม่เห็นมีประโยชน์เลยรู้ไปก็เท่านั้นแหละเบปากความ ปากคว่ำ ไหมปากคว่ำ ปากคว่ำ ฮะ ฮ่ามองโลกแคบไปน้องเอ๋ย จะบอกว่า กระบี่อยู่ที่ใจไม้ไผ่ก็เป็นกระบี่ได้ถ้ารู้จักใช้ ดาบเดียวปลิดชีพ ใช่ไหมแทงทะลุดาบสั้นดาบยาวไม่มีปัญหา แทงทะลุหัวใจก็ตายได้เหมือนกัน ถูกเปล่าแล้วยังไงอ่ะไม่เห็นได้ใช้เลยอ้าวมา เดี๋ยวจะใช้ให้ดู เดี๋ยวจะใช้ให้ดูจ้า